เฮ้ย จับได้คาหนังคาเขาว่าแอบมาจ้อแจ๊ะน้องสาวลูกพี่กูหรือวะ
สงสัยอยากโดนกระทืบอีกรอบที่แล้วแค่เบาๆนะ
ไง มึงใส่หมวกตอนคืนที่มึงเท่เหรอ
ต้องขอโทษทีนะผู้กอง พอดีว่าลูกน้องฉันมันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง <laughs> ยังจำหน้ามึนอีกใครให้ไปยุ่งกับผู้กองเขา โอ้
ที่แกเห็นฉันไม่สู้ไม่ได้หมายความว่าฉันสู้ไม่ได้แต่ฉันไม่อยากมีเรื่อง อย่าให้ฉันรู้ว่าแกยุ่งกับวิ ไม่อย่างนั้นแล้วก็
กลัวแล้วจ้ากลัวแล้ว ไม่กล้าแล้วแหละ เนาะ ไปแล้วนะ ครับ
ไปเว้ย
พี่วิ พี่ผู้กองกำลังเดินไปท้ายตลาด ส่วนพวกพี่โจอี้อ่ะกระเจิดกระเจิงกันไปหมดแล้ว
ว่าจะไปไหนอ่ะ จะไปไหนอ่ะ
เออ ผมว่าจะไป หาอะไรกินท้ายตลาดอะ
งั้นวิไปด้วยสิ วิเองก็ยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้มากินร้านป้าตั้งนานนึกว่าลืมกันไปซะแล้ว ตามสบายเลยนะจ๊ะ
ว่าจำได้แล้วเหรอว่าชอบกินร้านนี้อ่ะ
ก็ยังจำไม่ได้หรอกพอดีว่าเห็นมันเปิดอยู่ร้านเดียวอะก็เลยพามากิน
ว่ากินเผ็ดได้เหมือนเดิมแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ
ชกต่อยก็ได้เหมือนเดิม
ผมว่ามันคงเป็น สัญชาตญาณมั้ง แล้วที่วิบอกว่ามีอะไรจะคุยกับผมอะ อะไรอะ
ก็วิบอกไปแล้วไง เรื่องที่จะจัดการพัชระ จู่ๆวิก็รู้สึกเหมือนกับว่า วากลับมาเป็นคนเดิมก่อนที่ความจำจะเสื่อม สรุปว่าวาจำได้แล้วหรือว่าจำไม่ได้กันแน่
วิกินก่อนเถอะ เดี๋ยวมันเย็นหมด ผมหิว มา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 
BUGABOOINTER